สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เสือ กวาง ลูกๆ เสก พร้อมดรีมแฟนสาว รุดถึงศาลขอความคุ้มครอง เดือดระอุแล้วสถานการณ์ครอบครัวเสกโลโซ ร็อกเกอร์ชื่อดัง เสือ กวาง ลูกเสก พร้อมดรีมแฟนสาว รุดถึงศาลขอคุ้มครอง ไม่ให้ส่งคนติดตาม จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์ วิภากร ที่ออกมาโพสต์เดือดต่อว่าดรีมแฟนสาวของลูกชาย เสือเศรษฐการลูกชายของตัวเอง ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงผ่านโซเชียล ถึงปมเงินทองสมบัติที่หายไปจากบ้าน ทั้งสมุดธนาคารบัตรเครดิต เงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงรถคืนจากลูกชาย ล่าสุดวันที่ 28 ธันวาคม 64 ดรีมแฟนสาว พร้อมด้วยเสือเศรษฐการสุขพิมาย และกวางกรกวีสุขพิมาย ลูกชายและลูกสาวเสกโลโซ และกานต์ วิภากร พร้อมด้วยทนายความเดินทางมาที่ศาลเยาวชน และครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษา ขอให้ศาลคุ้มครอง ทั้งเสือ กวาง และดรีม และไม่ให้ส่งคนติดตาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ